วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ มนุษย์ ร่างกายเราสามารถอดอาหารน้ำได้นานแค่ไหน นะครับ มนุษย์โดยทั่วไปสามารถอดอาหารได้ สามสิบถึงหกสิบ วัน โดยไม่ต้องรับประทานอาหารใดๆ แต่ก็มีรายงาน นักโทษอดอาหารถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วันกว่าจะเสียชีวิตก็มี นะครับ น้ำไม่สามารถอดได้แค่ สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าอดนานกว่านี้อันตรายมากถ้าเป็นน้ำนะครับ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้าง ถ้า อดอาหารแล้วทำให้เกิด โรคตามมา ปัจจัยอะไรบ้าง น้ำหนักตัว คนที่มีน้ำไขมันสะสมในร่างกายมาก จะสามารถอดอาหารได้นานกว่า เพราะร่างกายเผาผลาญไขมันเพื่อใช้เป็นพลังงานได้ นะครับ เพราะมีไขมันสะสมอยู่ อายุเด็กและผู้สูงอายุมีระบบเผาผลาญที่อ่อนแอกว่า และมีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่า งั้นโอกาสเสียชีวิตเร็วกว่า สุขภาพโดยภาพรวมคนที่มีโรคประจำตัวจะมีโอกาสเสียชีวิตจากการอดอาหารเร็วกว่าคนทั่วไป น้ำ การขาดน้ำเป็นอันตรายมาก อย่างที่ว่า ร่างกายไม่สามารถทนได้ถ้าขาดน้ำเกิน สองถึงสาม วันไปแล้ว นะครับ อันตรายมากเสียชีวิตได้เลย นะครับงั้นถ้ายังอดอาหารแต่ยังรับประทานน้ำอยู่ก็สามารถอยู่ได้นานพอสมควร เต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะครับ สาเหตุของการเสียชีวิตเนื่องจากการอดอาหารมีอะไรบ้าง เกิดจากการติดเชื้อเป็นผลมาจากการสลายของเนื้อเยื่อ เนื่องจากไม่สามารถผลิตพลังงานได้เพียงพอ คือไม่มีพลังงานเข้าไปเลย ที่จะต่อสู้ กับแบคทีเรียและไวรัส ก็จะเอาพลังงานจากไขมันใต้ผิวหนังและก็กล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ มาใช้เป็นพลังงานแทน นะครับ เพราะฉะนั้นพอขาดพลังงานแล้วก็เอากล้ามเนื้อหรือว่าไขมันมาใช้เป็นพลังงาน ถึงจุดหนึ่งก็ไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคแบคทีเรียและไวรัส นะครับ ภูมิคุ้มกันของเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคดังกล่าวได้ต่อไป อีกประการคือภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ การอดอาหารอาจทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเกิดความตึงเครียด เพิ่มความเสี่ยง ต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น อวัยวะล้มเหลว ทั้งไตและตับและหัวใจมีความเสี่ยงเป็นพิเศษ นะครับ ล้มเหลวก็ทำให้เสียชีวิตได้เลย อีกประการคือความไม่สมบูรณ์ของดุลเกลือแร่ในร่างกาย การรบกวนแร่ธาตุที่จำเป็น ทำให้ขัดขวางการทำงานของอวัยวะต่างๆ ที่สำคัญ เช่นหัวใจสมองอะไรพวกนี้ ก็เป็นเหตุให้เสียชีวิตได้เลย นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ